สำหรับ อี พี ที่สองนี้นะคะ เราก็ขอเริ่มต้นคลิปด้วย การนั่งรถไฟจากโซลไปที่ปูซานค่ะ พอลงจากรถไฟนะคะ เราก็เตรียมกระเป๋าค่ะ ที่เราจะไปต่อกัน ในทริปปูซานนะคะ ทัวร์ก็มีโปรแกรมให้เราทุกวันเลยนะคะ ไม่มีวัน free day พอไปถึงปูซานค่ะ ทางทัวร์นะคะ ก็เตรียมรถบัสมารับเราแล้ว กระเป๋าที่เราเตรียมมานะคะ มีทั้งหมด สาม ใบใหญ่ๆด้วยกัน บวกกับเด็กหนึ่งคน วันนี้นะคะเราก็จะพักที่ Ibis Budget ค่ะ Ibis สีน้ำเงินนั่นเอง ห้องของเราค่ะอยู่ที่ชั้น สิบ ค่ะ
เธอจะเจอห้องสิบเหรอ
ใช่สิบศูนย์เจ็ด
นั่นแหละเรือเดินมาแล้วเนี่ย เอ้า
อ้าว อยู่นี่ คุณโมเข้ามา
เอ้ยห้องสวย
อืม
ดีน่าจะนอนโอ๊ย
โมมีเกสของชั้นของผู้ของเด็กด้วย
โอ้นี่มีเตียงเด็กด้วย
อุ้ย มีเตียงเด็ก
ไปลูกไปฉี่ครับ
มา
เดี๋ยวคุณแม่เก็บกระเป๋า
มาเร็ว
ดูห้องน้ำยังไงห้องน้ำ
ป๊าป๊าเอาลูกไปสิ
ๆมาเร็ว
ลูกฉันพูดไม่หยุดเลย นี่ก็จะมีเตียงเด็กด้วย นะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
นี่ไงตู้เซฟ
เขาเรียก เหรอครับ
อันนี้อันนี้ตู้เย็นนะ นี่จะเปิดให้ดู นี่มีขวดน้ำอยู่ตรงนี้ ตู้เซฟ นี่อันนี้ตู้เซฟ ปิดไม่ได้ ตู้เซฟเปิดตลอดเลย
เสร็จยังเราต้องลงไปแล้ว
ตู้เซฟเปิด
ที่โรงแรมนี้นะคะ ก็จะมีการแยกห้องอาบน้ำกับห้องสุขานะคะ ออกจากกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำของทางโรงแรมนะคะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวห้องสุขานะคะ อันนี้จะเป็นห้องสุขาค่ะ ก็ต้องบอกว่าที่เกาหลีนะคะ ไม่มีสายชำระนะ
นะครับ
เกาหลีสวย
เกาหลีสวยเหรอ
ใช่หนูอยากหนูอยากยกเกาหลีไปที่บ้านเราอะ
โอ้โหขนาดนั้นเลย ชอบเหรอครับ
ชอบ
ไป
ก็ผมนี่เหรอ
ใช่ อ้าว
โอ้เขาก็กดมันแม่อยากออกไปอ่ะ
ไม่เราไปรอทุกคนก่อน
เกมไม่ไหว
กุ้งแสนเค็มไม่ไหวอืมตาปีเลย
เออนี่ของอันนี้ของน้อง
ขอบคุณค่ะ
ร้อนๆหน่อย
แม่น้ำหนูก็จะหมด
อันนี้
เขาให้มาบอกว่าตักใส่ถ้วยแล้วก็ให้น้อง
อือหือ รสชาติเป็นไง อือหือ ฟินขึ้นสวรรค์ไปเลยไง อืมเยี่ยมขนาดนั้นเลย
ๆกินอาหารเกาหลีเลย จะเดินไปหาเลยจะดูนี้เลย
อือหือป้ามันฟินมากดูหน้า สุดๆไปเลยอ่ะ
ทานข้าวต้มหมูเสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่จบค่ะ เราเดินกันไปอีกนิดนึงนะคะ เรียกว่าตลาดแฮอุนแดมาร์เก็ตค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีทั้งอาหารคาวอาหารหวานนะคะ ให้เราได้เลือกกินกันเลย
โดนลูกโป่งชิลลี่ไป หมื่นห้าร้อยวอน อ่าหมื่นหมื่นห้าพันไม่ใช่หมื่นห้าร้อยแล้ว One table ไป
ราคาอาหารทะเลที่นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆลองแคปกันไว้ได้เลยค่ะ
เราสั่งอาหารกันไปแล้ว เยอะแยะมากเลย
แม่ครับ หนูอยาก
เอ อืม ป๊อป อือหือเป็นไง เป็นไง รสชาติเป็นไง
อร่อย
อืมอร่อยซะด้วย ทุกคนอย่าดราม่านะ อันนี้คือน้ำเปล่า
โอ้เธอ หมดเหรอเธอ
โอ้โห
โอ้โห ปูดองตัวใหญ่
นี่มันดิ้นแล้ว มันดิ้นแล้วดิ้นแล้ว
น้องเขาสู้ชีวิตอยู่ลูกอืม
น่าจะดูเหรอเฮ้ยนี่ตัวนี้จิ๋วอ่ะจิ๋วน่ารัก
จิ๋วแต่ยังไม่ตายนะ จิ๋วแต่ยังไม่ตาย
ฆ่าน้องเลยเหรอ
ใช่เข้าปากแม่ก็จบแล้ว
โอ้ยดิ้นอ่ะ แม่กินดิ้นเลยเหรอ มันดูปากแม่
แม่กินอะไร โมอยากกินอะไรนะ
โอ้ย
หนูอยากกินอันนี้เหรอ
โอ้ย มันจะกัด
จริงปะ จริงปะเนี่ยหนูอยากกินอันนี้จริงปะเนี่ย
มันจะแตะ โอ้
กล้ากินปะ
ไม่กล้า
<laughs>
ไม่กล้าเลย
เออมันดิ้นแค่ตัวเดียว
สะกิดดิ สะกิดอ่ะเอาตะเกียบสะกิดสะกิดอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะดิ้น
อ๋อ
เห็นไหมเขาหลับอยู่
ตัวนี้เหรอ
เราก็ตะเกียบสะกิด
โอ้ตัวนี้ดับอ่ะโอ้ตัวนี้ชีวิตแล้ว
แล้วกินกับอะไรอ่ะ
เขากินกับอันนี้เนี่ยน้ำมันงา
โอ้มันไม่เผ็ดเลยอ่ะ
แล้วก็จิ้มซอสโคชูจัง
โอ้มันเหนียวอ่ะ มันติดอ่ะ
ว้า กลัวไหม
ตัว
ก็คือสั่งอย่างละหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะ ก็นึกว่าหนึ่งตัว ไม่ใช่จ้า มาหนึ่งจาน
โอ้ โอ้
หลังจากที่เราทานอาหารเย็นกันอิ่มจุกๆแล้วนะคะ ก็เดินไปที่ชายหาดแฮอุนแดค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้ที่เรามาโชคดีมากๆเลย เพราะมีเทศกาล Firework Festival ค่ะ ซึ่งหนึ่งปีมีจัดแค่ครั้งเดียวเองนะคะ
엄마 이제 그만 사고 거.
ว้าว โอ้ เด่นโอ้ดิ ข้างไหน ข้างไหน ข้างนี้น้อย
Left or right?
ข้างนี้ น้อย
No, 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 no.
กดให้กดแล้ว
ครับ
กดแล้ว ไม่เอา วันนี้
คุณแม่ว่าอันนี้
ไม่หนูอยากเอานี้
คุณแม่ว่าอันนี้
เอาวันนี้
สถานที่แรกในเช้าวันที่สี่คือโบสถ์คริสต์จุกซองนะคะ เราก็นั่งกินกาแฟริมทะเลค่ะ มองบรรยากาศรอบๆนะคะ คาเฟ่เปิดเพลงน่ารักน่ารักเพลินๆค่ะ กับเจ้าโมบิล จากนั้นก็เดินถ่ายรูปกันค่ะ จากนั้นก็ไปต่อกันที่วัดแฮดงยงกุงซานะคะ
รับป้อย
알려드립니다. 오늘은 해동 용궁 Hello visitors, thank you for visiting.
ที่นี่นะคะก็ต้องบอกว่าสวยจริงๆค่ะ เป็นวัดที่อยู่ริมหน้าผานะคะ ติดกับทะเลค่ะ แต่เราเนี่ยไม่ค่อยได้เดินดูกันเท่าไหร่เลย เนื่องจากว่าเจ้าโมบิลนะคะ หลับไม่ยอมตื่นเลยค่ะ ของกินสองข้างทางนะคะ ในทางจากวัดเดินกลับมาที่รถบัสค่ะ ก็จะมีของกินเยอะแยะมากมายเลย ทั้งอาหารคาวหวานต่างๆนะคะ และแน่นอนค่ะ เจ้าโมบิลของเราก็ตื่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ตื่นมาพร้อมกับของกินเลย ทางทัวร์พามาทานอาหารกลางวันนะคะ ก็คือบุฟเฟ่หมูย่างที่เติมกันได้แบบไม่อั้นเลยค่ะ
จิ้มกับอะไร
ต่อมานะคะเราก็จะไปนั่งรถไฟค่ะ เรียกว่าแฮอึนแดบูไลน์สกายแคปซูลค่ะ ตอนเรามาถึงนะคะ ก็ยังไม่ได้เวลาที่เราจองไว้นะคะ ก็เดินเล่นถ่ายรูปชิลๆตามรางรถไฟกันนะคะ ต้องบอกว่ารูปเยอะแล้วก็สวยมากๆค่ะ
อ๋อ มีธงประเทศไทยด้วย
ข้างบนนี้ก็มี
ข้างบนนี้ก็มีธงประเทศไทย
มีหลายอันเลยอะหนูรัก
เหรอ
นี่ตัวหนูอะไร พวกตัวหนูที่สวยอะ ก็
ตกใจหมดเลย
ที่นี่คือกวางอันลีบีชนะคะ
สวยมาก
อันนี้ไม่ได้อยู่ในโปรแกรมทัวร์นะคะ
ก็คือสวยเลย
แต่ว่าเรามากันเองค่ะ
แล้วก็เจอเด็กหนึ่งคนนะ อืม มาเกาหลี มาเล่นทรายครับ
อากาศเย็นๆนะคะ โรแมนติกมากๆ เรานั่งจนลืมเวลาจนมืดเลยล่ะค่ะ แวะเดินเล่นถ่ายสติกเกอร์นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเขาจะหาว่ามาไม่ถึงเกาหลีค่ะ
นะครับ
แล้วทรายแล้วถุงแล้วทรายเข้าถุงเท้า
แต่ว่าเราจะไปกินข้าวกัน
ผมจะกินข้าวที่โรงแรมอ่ะ
เล่นทรายสนุกไหมครับ
เล่นทรายสนุกไหมครับ
สนุก
Yes fun
เดี๋ยวพ้น
<laughs> อะไรนะ
감사합니다
감사합니다
วากาวากาอีอี
ร้านอาหารร้านนี้นะคะ ก็อยู่ติดกับโรงแรมเลยค่ะ จะเป็นร้านอาหารพื้นบ้านทั่วๆไปนะคะ
ว้า
โอ้โห
วันนี้แม่พาโมมากินของอร่อย
เขาตัดหัวมันอ่ะ หัวตัด ใจใจใจ
นี่อันนี้คือไม่ได้สั่ง
โอ้
แต่ว่าเขาให้มาก็น่าจะฟรีแล้วเนาะ
หนูอยากเอาอ่ะหนูอยากได้ อันนี้
เอาด้วยนะ
ของของที่นี่ ของที่
รสชาติเป็นไงอ่ะ อะไรนะ รสชาติเป็นไง
Tomorrow.
เช้าวันที่ห้าของการเดินทางแล้วนะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ
เนี่ยมันกดเองเหรอ
โมครับ
ครับ
เรากำลังจะกลับบ้านกัน
หนูไม่กล้า
ทำไงดีอะ ลิฟต์มาแล้วป๊าป๊าลิฟต์มาแล้ว
ที่ต่อไปเป็นตลาดน้ำโพดงและก็ตลาดปลาซากาชิค่ะ ที่นี่ก็จะอยู่สถานที่เดียวกันเลยนะคะ
อันนี้ก็คือได้ธงเกาหลี ชอบมาก
บอกเร็วบอกเร็ว
อันยอง โอ้
มาปูซานทั้งทีจะไม่กินไม่ได้เลยคืออาหารทะเลค่ะและอีกหนึ่งสิ่งที่ขึ้นชื่อนะคะ
เจ๊
นั่นก็คือปูหิมะค่ะ
อันนี้คืออะไร
ผมแกะเอง
หนูจะแกะกุ้งเองเหรอ จริงเหรอ
ผมติด
โมอะไรอะปูตัวใหญ่ปะ จริงจังมาก
และอีกหนึ่งเมนูที่คุณป๊าป๊าไม่แวะไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือโอเด้งค่ะ แวะทุกร้านจริงๆ
โมกินไหม กินไหม
有有
ร้อน
เออ 음, 고맙습니다.
และอีกหนึ่งขนมขึ้นชื่อของปูซานคือโอต็อกค่ะ คุณป๊าป๊าก็แวะทุกร้านอีกเช่นเดียวกันค่ะ แถมไม่แบ่งคุณแม่ด้วยนะ ที่เที่ยวที่สุดท้ายที่ทัวร์พามานะคะ นั่นก็คือหมู่บ้านกัมชอนวิลเลจค่ะ
สวยไหม
สวย
ได้ไหม
สั่งอะไรครับ
สั่งธงเกาหลีใหญ่ๆ
สั่งทองเกาหลีใหญ่ๆเหรอ
ใช่ ใช่
แม่สั่งให้
แม่สั่งไงตรงนี้
โอเค โม กลับแล้วนะ
ไหนอะ
กลับไทยไงครับ กลับบ้านกันแล้วนะ
คุณโมหันมาชูสองนิ้วหน่อย
โอเคปะ
สองนิ้ว
ไม่
เร็ว
ไม่ ไม่ ไม่
พอเครื่องบิน take off นะคะ ก็มีน้ำตาเลยค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่งนะคะ ก็เข้ามาดูได้ที่ช่องของ Mobil เลยค่ะ เรามี อี พี หนึ่งที่พาเที่ยวกรุงโซล เดินกินของในตลาดเมียงดงนะคะ รวมไปถึงพานั่งรถไฟไปดูใบไม้เปลี่ยนสีที่ซูวอนด้วยค่ะ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โมบิลด้วยนะคะ